สวัสดีครับ ผมชื่อถั่วพู ผมอายุสองเดือน
เอ้ยไปแล้ว
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวรอก่อนดิ จะไปไหน
แม่ปลาทู
เอ้ผมไม่สนหรอกพี่
แม่ปลาทู
ปลาทูไหนปลาทูไม่มีแม่ไม่มีตังค์ซื้อปลาทูไปกิน
เฮ้ย เสียแล้วช่างมัน แล้วนี่ทำไมทำไมแม่แม่เขาเพราะแกขนร่วงไง กินปลา ทำไมถึงขนร่วงเพราะแกกินปลาทูมากเกินไปไงแกรู้ไหมปลาทู สำ มันมันไม่ดีต่อต่อแมวนะ แกสามารถเป็นโรคไตได้แล้วนะเพราะไม่เชื่อ ถ้าแกกินไปแกอาจจะขนร่วงหมดเรื่องตัวก็ได้อ้าวแล้วมีวิธีแก้หากินปลาทูอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเหรอ ไม่ไหวอ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายลกกดท้าย
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวใช่ไหม
ถั่วพูก็ อยากกินเหมือนกันดังนั้น
เอ้ยหนีแล้ว
ผู้ชม
เก็บผ้าให้แม่ก่อน
ผู้ชมครับฉะนั้น ช่วยกัน หาวิธีที่ทำให้ถั่วพูกิน เลิกกินปลาทูหน่อยนะครับ นะโอเคนะ ตกลงนะ ตกลงนะเฮ้ยพูดมากป่ะจบคลิปเลยก็แล้วกันตอนนี้เลย โอเค